ยกไว้พี่ เดินเข้ามาเลย
เธอจัดการเลย
จับได้เห็นไหม น้องไม่กัด
ไปตรงนู้น ไปตรงนู้นก่อนก็ได้ปะ อุ๊ย ลมเย็นดีจัง ออกไม่ได้ โอ้ย น่าสงสารจริง มาเร็ว มาเร็ว พลอยเข้ามาดิ ไปเร็ว ไปเร็ว เข้าไปอยู่ตรงพี่มา
แทะเข้าไปเลย แทะเข้าไป ไม่ต้องกลัวนะ